ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีเป็นหน่วยงานหลักที่มุ่งมั่นในการอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนอย่างแท้จริง
วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายเจษฎา ปานะถึก ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี พร้อมเจ้าหน้าที่และส่วนราชการ ได้แก่ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานี อำเภอเพ็ญ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเพ็ญ องค์การบริหารส่วนตำบลจอมศรี กำนัน ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบและช่วยเหลือประชาชน รายนางกชกร แย้มสวัสดิ์ อายุ หกสิบเจ็ด ปี ประชาชนตำบลจอมศรี อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี กรณี ขอความช่วยเหลือจัดสรรค่าใช้จ่ายในการครองชีพและเครื่องอุปโภคบริโภค ไม่ได้ประกอบอาชีพ และไม่มีรายได้ในการครองชีพ มีเพียงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ หกร้อย บาท จึงประสงค์ขอความช่วยเหลือ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือ ดังนี้ หนึ่ง ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีพร้อมผู้มีจิตศรัทธา มอบถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค สอง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานี ช่วยเหลือเงินกู้ยืมเพื่อประกอบอาชีพ เงินสงเคราะห์กรณีฉุกเฉิน และมอบถุงยังชีพ สาม อำเภอเพ็ญ ให้คำปรึกษาและช่วยเหลือเบื้องต้น สี่ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเพ็ญ นำเข้ากลุ่มสตรี และหาทุนประกอบอาชีพด้านเย็บผ้า ห้า องค์การบริหารส่วนตำบลจอมศรี กำนันผู้ใหญ่บ้าน ดูแลเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุความเป็นอยู่คำปรึกษาอื่นๆ
ครับ
ดีใจมากที่ภาครัฐมาให้ความช่วยเหลือ ที่ป้าขอความช่วยเหลือไปก็ไม่ได้นานเลย แต่ว่าทุกท่านก็เมตตาค่ะ และอบอุ่นใจมาก ที่อย่างน้อยๆป้าไม่มีลูกมีหลานไม่มีญาติพี่น้องก็มีข้าราชการเป็น <laughs> เป็นญาติ
ครับ ครับก็ในส่วนของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเพ็ญนะครับ วันนี้ท่านนายอำเภอเพ็ญก็มอบผมนะครับ
จ้ะ
สุภศักดิ์สุภรมนะครับ เป็นปลัด <laughs> เป็นปลัดอำเภอเพ็ญครับป้าครับ ครับมาดูอ่าวันนี้นะครับ ก็ในส่วนของศูนย์ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเพ็ญเนี่ยก็ก็เป็นหน่วยหนึ่งที่อยู่ที่ที่ว่าการนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นอบตจอมศรีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ทางพัฒนาชุมชนนะครับ ลงมาวันนี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อมาหาทางออกในการช่วยเหลือ
ค่ะ
คุณป้าในวันนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ยังไงเดี๋ยวส่วนความช่วยเหลือที่เราคุยกันไว้นะครับ ก็จะก็ต้องไปไปปรึกษาประชุมไปอีกทีนึงก่อนนะครับ ก็ยังไงก็จะพยายามหาทางช่วยเหลือ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณป้าเนาะ ดำเนินชีวิตสู้ชีวิตต่อไป นะครับหน่วยงานต่างๆของภาครัฐก็ได้ลงมาช่วยเหลือดูแลเนาะมีอะไรก็ปรึกษาท่านผู้ใหญ่บ้านเนาะถ้าไปศาลากลางเมื่อไหร่ก็ไปศูนย์ดำรงธรรมอีกก็ได้ถ้ามีถุงยังชีพผมก็จะจะมอบให้อีกทีนึงนะท่านผู้ใหญ่บ้านเนาะมันไปห้องพัฒนาสังคมต้องผ่านห้องศูนย์ดำรงธรรมอยู่แล้วแวะมาเยี่ยมผมหน่อยเนาะ ครับผมขอบคุณ
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีช่วยได้ สะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย บริการออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง